สวัสดีครับ วันนี้ วันอาทิตย์นะครับ ทางบริษัท mcc เอ็นจิเนียริ่ง สองพันสิบเอ็ด จำกัด เรายังดำเนินการเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมสนามนะครับ บาสและพิกบอล ที่โรงเรียนรุจิเสรีนะครับ ย่านสะพานควาย สองวันที่ผ่านมา เราได้ทำการซ่อมแซมปรับปรุงพื้นเดิมนะครับ ให้ได้มากที่สุดเสริมน้ำขังนะครับ แล้ววันนี้เราก็ทำการทาด้วย lube coat หรือ shelving coat นะครับ ทาอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อจะเป็นเพื่อมาลองพื้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการฉาบนะครับผม